สวัสดีครับ FC มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดจงอางนะครับ มาแนะนำแล้วก็มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับผม ราคา 450 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าจะแพ็คกล่องยากหน่อยนะครับ ก็เลยลดราคาไม่ได้นะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะครับ ปลายเขามันโค้งแล้วก็อีกอย่างมันยาวครับ ค่าขนส่งเขาคิดตามจำนวนกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ซึ่งค่าส่งนี่ก็ ปาไปเกือบ100 บาทแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นมีดจงอางที่ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ สวยงามมากใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะครับ ตกแต่งกิ่งไม้ในที่สูงนะครับ กอไผ่พงหญ้า ได้หมดครับ ความยาวของใบมีดนะครับ ยาวโดยประมาณนะครับ ยาวโดยประมาณ อย่างเล่มนี้อยู่ที่ 13 นิ้วครึ่งครับ 13 นิ้วครึ่ง ปกติจะอยู่ที่ 13 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มที่คิดว่าสั้นที่สุด ปกติไซส์จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ 13 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันเนี่ยเนื่องจากเป็นมีดที่ยาวนะครับ แล้วก็ปลายโค้งนะครับ เราจะไม่ทำสันหนานะครับ สันจะอยู่ประมาณ 4 มิลนะครับ 4 มิลบวกลบนะครับ จะไม่เกินนี้นะครับ ส่วนด้ามจับครับ ด้ามจับยาว 12 นิ้วนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ 12 นิ้ว นี่ครับ ดูการเปิดคมครับ สวยงามมากครับ เปิดคมมาไม่หนาและไม่บางจนเกินไปนะครับ เวลาเราจับท้ายด้ามแล้วค่อยตวัดเข้าไปนะครับ แต่ที่ข้อสำคัญนะครับ เวลาเราจับท้ายด้าม แล้วเราตวัดนะครับ อย่าตวัดแรงเกินไปนะครับ ไม่งั้นตรงนี้หักนะครับ ตรงนี้แตกแล้วก็หักได้ เพราะส่วนตรงนี้จะได้รับแรงปะทะด้วยนะครับ ใครสนใจมีดจงอางเหล็กแหนบทักทายมาได้นะครับ ราคา 450 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมสวัสดีครับ